สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวาสนาพารวยเลขเด็ดเลขดังนะคะ ค่ะวันนี้นะคะแอดมินมีแนวทางนะคะของ น้องแชมป์นะคะซึ่งในงวดก่อนเข้าชุด2ตัวล่างตรงๆนะคะ78และก็จะมีของอาจารย์เต๋า ลุงแป้นนะคะ แล้วก็จะมีนะคะเลขทะเบียนรถของนายกนะคะสัญจรไป จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนะคะไปสักการะย่าโมนะคะในงวดนี้ ค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนะคะ คำเตือนวิดีโอนี้จะสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะเรามาดูแนวทางแรกนะคะ แนวทางแรกนะคะเป็น ทะเบียนรถของนายกนะคะซึ่งไปสักการะย่าโมนะคะที่โคราชนะคะ หมายเลขทะเบียนรถของนายกรัฐมนตรีนะคะก็คือ8กไก่ผพึ่ง1127นะคะ ค่ะ แอดมินได้นำมาฝากนะคะเผื่อท่านไหนนะคะยังไม่รู้ไม่ได้ติดตามข่าวสารนะคะ ในคลิปนี้ก็เลยค้นหามาให้ดูนะคะ ค่ะ เรามาดูแนวทางของอาจารย์เต่านะคะ ในชุดขนมไทยนะคะ ในงวดวันที่1เมษายน67นะคะให้มาชุดหนึ่งนะคะ ก็คือ258 2528และ58นะคะ มาได้ทั้งบนและล่างนะคะในคลิปนี้ ค่ะแอดมินก็ขอขอบคุณแนวทางจากอาจารย์เต่าด้วยนะคะที่มาแบ่งปันนะคะ ส่วนในงวดก่อนนะคะหลุดนะคะ ค่ะต่อมานะคะเรามาดูเลขของน้องแชมป์นะคะ ในงวดวันที่16มีนาคม67นะคะน้องแชมป์นะคะให้เข้านะคะชุด2ตัวนะคะ78เข้าล่างตรงๆนะคะ ในงวดวันที่ 1 เมษายน 67 นี้นะคะ น้องแชมป์ได้แบ่งปันมาแล้วนะคะ ให้ชุดเดียวนะคะก็คือ 916 91 96 16 06 และ 29 นะคะ ตัวเด่นนะคะให้มาก็คือเลข 9 นะคะ ในงวดวันที่ 1 เมษายน 67 นะคะ ให้มาตัวเดียวคือเลข 9 นะคะ ตัวเด่นของน้องแชมป์นะคะ ค่ะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ แอดมินก็ขอขอบคุณแนวทางจากน้องแชมป์นะคะ ที่มาแบ่งปันนะคะ ค่ะต่อมานะคะเรามาดูชุดสรุปล่างของรัชนกมีโชคนะคะ ในงวดวันที่ 1 เมษายน 67 นะคะ ในงวดนี้ให้เด่นที่เลข 3 นะคะ และให้ชุด 2 ตัวนะคะมาอยู่ 3 ชุดนะคะ ก็คือ 53 73 และ 03 นะคะ ที่รัชนกมีโชคเน้นนะคะ มีอยู่ 3 ชุดนะคะ ค่ะท่านผู้ชมไม่ทันสามารถแคปหน้าจอไว้ดูภายหลังได้นะคะ เพื่อใช้ในการตัดสินใจนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ค่ะแอดมินก็ขอขอบคุณแนวทางจากรัชนกมีโชคนะคะ ค่ะต่อมานะคะเรามาดูแนวทางของลุงแป้นนะคะ ในงวดวันที่ 1 เมษายน 67 นะคะ ลุงแป้นให้มานะคะ เลขชุด 3 ตัวก็คือ 558 2 ตัวนะคะ 58 19 69 และ 04 นะคะ ค่ะเรามาดูเลขท้าย 3 ตัวนะคะ ที่ลุงแป้นให้นะคะก็คือ 940 651 นะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณลุงแป้นนะคะ ที่แบ่งปันข้อมูลดีๆนะคะ ในงวดนี้นะคะ ค่ะ ทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ล้วนมีเข้ามีหลุดนะคะ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะแอดมินก็มีแนวทางที่จะนำมาเสนอท่านผู้ชมนะคะ มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ แนวทางดีๆจากทุกสำนักทุกอาจารย์ และขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ให้กับทางช่องวาสนาพารวยด้วยนะคะ ค่ะแอดมินก็ขอขอบคุณค่ะ